บอกประจำเพิ่นว่าเพิ่นอยาก สูบยา อยากไม่ใบตอง
เพิ่นอยากได้ยายาใบตองมาติอืม
จ้าเพราะว่าเพิ่นสูบอันนี้บ่เป็นว่าซั่น
อืม
ก็เลยบ่ทันได้อัน ผู้ใหญ่บ้านบอกกัน แม่
ต้องเฮาบ่เป็น
แม่น
อยากได้แต่ยาใบตองมาติ
แม่น
อืม อ่าพอพอจำมาเพิ่นได้ตัวใดก่อน
สามสามหก สองสี่แต่ว่าเลขย่าเลขปู่เฮามันส่วนมากมันขึ้นสิลง
อืม
เอาซื้อขึ้นสิลงเอา
อืม สามหกกับสองสี่นะครับเด้อเพราะว่าเลข เลขปูเลขปูกับเลขยานี่มักขึ้นมักลงนะครับเด้อ มักขึ้นมักลง
ครับ
ปูกับเลข
สำหรับเอ่อ
นี่คุณยายเพิ่น
เลขปู่คำนี่สิมีขึ้นมีลงนะครับเด้อ
จำนี่ครับ
อ่าตัวท้ายตัวตัวท้ายครับตัวท้ายสิมีขึ้นมีลงนะครับ
เพราะว่าให้ เพิ่น
อ่าให้ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อเพราะว่าคุณแม่เพิ่นบอกว่าเลขของปู่นี่มันสิมีขึ้นมีลง
แต่ตั้งวัด มาไม่ ทำเนี่ยครับ
อ่าตัวท้ายมันครับตัวท้ายมัน
เพิ่น
อ่า สำหรับเลขเอ่อสามห้านี่
เอาแก่ว่าเถอะไปทำไมตั้งวัด
อ่าปู่บอก เอ่อหลวงพ่อบอกว่า
แต่เพิ่นมีวัดเพิ่น
ปู่คำยาทรัพย์มาบอกว่า อ่า สามห้า
ก็
ห้าสามนะครับเด้อแต่ว่าประจำเพิ่นได้สามหกครับ สามหกคันลดลงมาก็สิเป็นสามห้าคันขึ้นไปก็สิเป็นสามเจ็ดจังซี่นะครับ แต่ว่าสองสี่นี่ เอ่อสิหาซื้อได้บ่เนาะสองสี่เนาะ พอไว้ก็ยังว่า สิหาซื้อยากอยู่อืม เอาครับโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อพอไหวสิพา
เพราะว่าหลวงตาเราว่าหาสามสามหา
เดินชม อ่าบรรยากาศนะครับเนาะบรรยากาศ เอ่อรอบ
มันหาหลวงตา
แม่ตะเคียนครับ
อืม
บรรยากาศรอบแม่ตะเคียนนี่
อันสามอันนั้นหาสันว่า
เพิ่นเฮ็ดขึ้นมา เดี๋ยวนี้พอผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมา
ไปซื้อกับเสื้อรถสามหา
ดีแล้วครับ
โอ้หลวงตาว่า
จ้า
เหลือแต่มุงหลังคาครับกำลังสิเฮ็ดเสาเหล็กบ่ครับมุง
โอ้อยู่ขึ้นนี่สามขึ้นนะคุณหา
จ้า
หลังคานี่
ก็เลยว่าสามหา
สิเอาเสาเหล็กมาตั้งเอาโครงมา
จ้า
อืม
ตั้งเลย คิดว่าเนาะเพราะว่าเห็นห้อย
ปู่ย่าเพิ่นให้แล้วเด้
เอ่อ
อืมอืม
ห้อยน็อตห้อยหยังฝังไว้อยู่ครับ
ปู่เพิ่นเข้าอยู่นี่แล้วเด้ว่าซั่น
เพิ่นฝังน็อตฝังหยังไว้อยู่
เออเออ
ครับ
หลวงตาเลยว่าเอาเพิ่นให้หลวงตาก็ว่าสามหาแล้วลูกว่าซั่น
พอไหวก็ มาถ่ายทำมื้อนี้ เป็นยามยามเวลาเช้าเด้อครับเด้อ
อืม อืม
ก็ทันอยู่ดอกเราไปหาซื้อเนาะสามห้าสามหก
สามหา หาสาม
ก็บ่หลาย
นี่เขาคือสิ
แต่ว่า
ตัวดอกเท่านี้
บ่อั้นดอก
อืม
ละ
แต่ว่าสองสี่นี่พอไหวว่าย้านอั้นอยู่
แต่ว่าอัน อันประจำเพิ่นได้สามหก
คือเป็นสามห้าสามหกนี่ครับมันเป็นเลขตัวเดียวกับของพ่อไหว
จ้าจ้า
สามหกกับสองสี่
นะครับเด้อสามห้าพ่อไหวก็ไปได้อยู่วัด
จ้าเพราะว่าอันเฮาซื้อขึ้นซื้อลงก็ซื้อสองสี่
ภูตะเภาทองครับ วัดภูตะเภาทองพ่อไหวได้มา
อืม
สองสาม
สามห้า
อืมสี่
กับสองห้าครับ
อืมสามห้า
ครับ ครับ
อ่าสามหกนี่ เพิ่งเพิ่งได้ยินอยู่นี่ครับสามหกนี่ทางอื่นบ่มีครับเพราะว่าพ่อไหว
อันนี้เนาะครับ เออเพราะว่าเออ
ไปวัดสามกษัตริย์พ่อไหวก็ได้เบอร์รองเท้ามาสามแปดครับ
โยมปู่เพิ่นอยู่เมื่อกี้นะครับเพิ่นก็บอกว่า
เบอร์รองเท้า
อ่าหลวงตาว่า
ของอันแม่นาง
อ่าสามหานะครับเนาะ
ปทุมมาเนาะครับเนาะ เบอร์สามแปด
หลวงตาเพิ่นบอกว่าสามหา
แล้วก็เลขคมครับเลขคมกับ
เพราะว่า เพิ่นว่าขึ้นอยู่นี่สามท่อนใหญ่
เอ่อเจ็ดเก้าครับ อยู่วัดภูตะเภาเอ่ออยู่วัดไอ้สามกษัตริย์เนาะครับเนาะ
อันนี้ก็คือ อ่าปู่คำยาสับเด้อครับเด้อพ่อไหวมามื้อนี้ครับ
ปล่อยไป เอาครับชมบรรยากาศปล่อยจะพาเดินชมบรรยากาศครับ
พ่อไหวมามื้อนี้ปู่คำยาสับนะครับ อ่า แล้วก็ อ่าตามที่จำเพิ่นบอกว่าเนาะครับเนาะเพิ่นว่า อ่า อ่า เพิ่นได้สามหก กับ สองสี่ครับ ที่คุณยายเมื่อกี้บอกนะครับว่า สามหกกับสองสี่เดี๋ยวพอไว้สิพายางเมืองครับของเพิ่น อ่า ลูบแป้งไว้นะครับเนาะเฮาเข้าไป หา ลูบแป้งไว้หมองเพิ่นลูบแป้งเนาะครับเนาะย่างหาเบิ่งครับ ว่าสิเป็นหม่องใด อ่าหลังจากพ่อไหวขออ่า จุดดอกดอกไม้ธูปเทียนนะครับ อ่าขอโชคขอลาภจากปู่แล้วนะครับเนาะเฮาก็มาย่างเบิ่งอีกทีหนึ่งว่า อ่าเฮาสิเห็นตัวใดนำนำปู่เนาะ เมื่อย่างเมืองหม่องเพิ่นลูบไว้นี่แหละครับ ลูบไว้นี่แหละ แต่ว่าเพิ่นให้แล้วล่ะครับเพิ่นว่า อ่าเพิ่นหลวงพ่อบอกว่า หาสามหาหาสามนะครับเนาะ สามหาหาสามแล้วก็ อ่า ไอ เพิ่นผู้เพิ่นมานั่งเอานะครับประจำนะครับเพิ่นมานั่งเอาเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้ อ่า สามหกครับสามหกกับสองสี่ครับ เพิ่นได้สามหกกับสองสี่ อันนี้พอไอ้มานี่ก็มาให้ แนวใดแล้วก็สิไปขอเพิ่นอีกกับบ่นั่นแหละเนาะครับเนาะเพิ่นได้แล้วครับ เดี๋ยวพอไว้ก็สิพายางเลาะเบิ่งเนาะครับเนาะ ขึ้นอยู่นี่สามต้นนะครับเด้อ ต้นใหญ่สามต้น ขึ้นอยู่นี่อีกหาดหาต้นครับนี่ หลวงพ่อเพิ่นได้ว่านี่แหละสามหาหาสามมาสั่น ครับครับครับ เดี๋ยวไปสัมผัสกันครับ
อยู่ในบ้านใหญ่พู้นล่ะครับแต่ว่าหั้นออกมาอยู่นานี่
วันใหญ่ อ๋อ
หน้า อบต.
อ๋อครับครับ อืม แล้วมื้อนี้วันพระก็เลยมามาวัด
ครับ มาเฮ็ดบุญ
อืม ที่แรกก็ว่าสิมาอยู่แต่เช้าอยู่ให้ทันว่าซั่นว่า คิดนั่นคิดนี่คิดนั่นคิดนี่คิดหลายๆก็โอ้ยเลยก็เลยโอ้มาบ่ทันมาสวยๆเพิ่นแล้วก่อนซั่นดอก อืม
บ่ไกลเดินก็ได้มาแต่วันพระ
ครับ
ได้มาทุกมื้อนำเพิ่น
อันได้ตัวใดตัวดีแล้วคุณพ่อ
โอ้ย บ่ปานใดดอกครับ แนวแต่
แนว
มาเอาบุญเฮ็ด เฮ็ดบุญเฮ็ดทานซื่อซื่อนี่ล่ะ
มาเออ เออ ครับ คุณแม่สวัสดีครับครับครับ
จ้าหวัดดีจ้า เอ้าบ่เห็นมาจักเที่ยโดนล่ะ
ก็มาอยู่ครับมาอยู่แต่ว่าผมมาแต่ยามเว้นครับ
ติ
ครับมายามเว้นแล้วก็มา
ได้นำเพิ่นแล้วติ
อ่าเพิ่นเพิ่นบอกตัวใดล่ะเพิ่นว่า
เอ้าข้อยบ่รู้จักนำอีจับนี่แหมน้องมันมานี่
เออเออเออ
ได้แล้วติ
อันนั้นเพิ่นบอกแล้วครับครับตัวตัวเดียวกันนั่นติ
เออได้นำนี่ล่ะ จ้าตัวเดียวกันนี่ล่ะ
โอ้ครับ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 
กับซื้ออั่นเขาคือว่าซื้อเลขสี่หนึ่งสี่สี่สองสี่สามฝันดีกะด้อกะเดี้ย
เนอะอืม
จ้า สี่สี่หนึ่งสี่สองสี่สามว่าซั้นฝันดีหลายฝันว่าเขาเอาทองเอาหยองมาให้เต็มอยู่ซั้นเออ้
เออสี่หนึ่งสี่สองสี่สามฝันดีเลย ติ โอ ครับ
สิซื้อนำเขาลองเบิ่งอยู่ดอก <laughs> คือว่าแนวผู้บ่อึดเงิน
ครับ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  ครับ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 
อันนี้ยอม
มันข่อยเด่น
เออ
เจ้ามาทะเลทะเลมาหาแต่หาแต่ปูแต่ปู
เออกับเพิ่นก็มาถามผ่านผ่านปู่ด้วยครับ
ฮะ
เพิ่นก็มาถามผ่านปู่นี่แหละปู่คำยาทรัพย์มาบอกตัวใดปู่หั่นแหล้วก็ถามปู่นั่นแหละ
ตอนแรกพากันมา
ครับ
ผู้ลางคนบ่รู้ว่าแต่ปูวัดนี่เอาได้แต่น้ำปูมันริ้วๆใส่ปูพระปูคนเด่น
<laughs>
บ่บ่เป็นปูหุ่นเด่น
เออ เพิ่นก็ว่าปู่คำมาย่าทรัพย์มาบอกผ่านปู่แล้วก็อยากมาถามปู่ต่อนั่นล่ะเนาะอืม
บ่ใครนี่มันบ่ใคร หมู่เจ้าเพิ่นว่าหมู่เจ้าเรื่องของหมู่เจ้าเรื่อง เรื่องของหวยของหยัง
<laughs>
เรื่องของหวยของการ
อืม
บอกกันนี่เป็นเรื่องของ ฆราวาสของโยมเนาะ
ครับ
อยู่อันจะสร้างวัดก็สร้างวัดใครเจ้ามีลูกมีหลานเจ้าไปเจ้าบอกลูกบอกหลานเจ้าเจ้าบ่ต้อง
<laughs>
นั่นหรอก
ปู่เพิ่นให้อาหารเต่าอาหารปลาเนาะครับเนาะเพิ่นที่ให้ทุกมื้อครับ
เจ้า นั่นมันมีอาหารอยู่
ครับ
อยู่ในถุง แต่ก็เศร้าๆสิมันปลาบ่หลายดอก
พุ่น โอ้ตัวตุ่มต่ำตุ่มต่ำมาแล้วพุ่นน่ะปู่ได้ยินเสียงโยนลง ได้ยินเสียงโยนลงตุ่มต่ำต่ำมาแล้ว
เศร้าๆสิบ่ใครหลายดอก
พุ่นโอ้ตัวใหญ่
มาเด้อมาเด้อ เอา ไปใช่ล่ะ โอ้ อ้วน
อืม
อ้วนมาส่วนมือปึกปักปึกปัก
โอ้
เอาอ้วน สภาพน้ำพวกนี้มัน วนอยู่แถวนี้ละ
อืม
ก็ได้กิน เขาเคยกินน้ำเห่าเหรอเขา
ครับ
หมดเวลาผัดมาค่อยเลยเด้เนี่ย
แม่นแล้ว
เอามือยืนลงไปบ่แม่นว่าสิย่านเฮาได้ขาเฮาเฮาลงไปซื่อๆดูดแข้งดูดขาเฮาตุ๊บตับตุ๊บตับพุ่นน่ะ
อืม อืม <laughs> เคยได้อยู่ได้กินนำน้ำปู่เนาะ
เออ เลียแข้งเลียขาเด้พวกนี้
อืม สาธุสาธุสาธุ
บ่ย่านนะ
ปล่อยมาให้อาหารปลาน้ำปู่ครับมื้อนี้ปล่อยมา
เออไอ้พวก มาเอาเขาเจ้าก็
ปู่ครับยาสับนะครับเด้อ
เห็นปูเอาให้แล้วลักษณะนี้มันก็มาเอาเงียบๆ
อืม มาลอยเอายามคืนดิปู่
เออเอากันแล้วแต่มึงเจ้าแล้วเรื่องมึงเจ้า เบิด
กลับเป็นว่านเบิดบ่
เออตอนนี้เป็นวัดเบิดแล้วบ่เต็มปากได้เลยไปฮอดห้วยพุ่น
อืม อืม โอ้
ยาวไปโพดพุ่น
ครับครับ อืม
แต่ก่อนบ่กล้าเว้าตอนนี้เว้าได้แล้ว
อืม ครับ คนก็สิมาจัดงานนี่แหละติ
เออ เอางานก่อนร้อยกระทงหุ่นเดียวหมอลำคณะยิงตังอยู่หุ่นคณะยิงตังอยู่พี่
ครับ อืม
เขาเจ้าเอากันเบิดม้วนกันลืมลืมคนหายก็งานจังหวัด
โอ้ ครับ <laughs>
ผู้ว่าผู้รองผู้ว่าเขาจะมาเปิด
ครับ อันอันนี้เฮามาปล่อยปูปล่อยปลานี่ลง YouTube ก็บ่เป็นหยังเนาะปู่เนาะมาเฮ็ดเฮ็ดบุญเนาะครับ
บ่
ครับครับ
แล้วแต่อันนั้นเขาเจ้ามาบ่มีหม่องเขตอภัยทานให้ญาติโยมเพิ่นน่ะนะ
ครับครับเพราะว่า ครับ ครับ
เขาเจ้าว่ามีหม่องทำบุญทำใดกัน
พู้นน่ะโอ้เสียงปลาตุ้มต่ำ
ไปว่าอันทุ่งให้ทุ่งห้าไปปล่อยไปปั๊บเนี่ยเขาไปพ่อเขาเข้าไปกินเด้
ครับ
แต่อยู่นี่อย่างน้อยมันก็ยังเกรงใจกันอยู่
ห่วยบ่ บ่บ่กล้ามาเอาเด้นี่น้อยเนาะ
ไม่
โอ้นี่ปูตัวหนึ่งปู เออ
ขึ้นมาอยู่เรื่อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปขึ้นไปศาลาพุ่นละ
ขึ้นมา
ไม่เศร้าก็ขึ้นไปตัวนี้
<laughs> อ่ะขออนุญาตลาเด้อปูเด้อ
เออเอาเจริญเจริญ
ครับ ครับผม เสร็จ ขออนุญาต ออกทีวีนำ โอ้โอ้ยนะ สวัสดีครับสวัสดีครับเมื่อนี้พ่อไหวมาอ่าวัดใหม่ชัยมงคลครับ มากราบไหว้องค์หลวงปู่นะพระประธานเพิ่นได้มาใหม่ครับอ่าครับพ่อก็ไปคุยกับหลวงตาครับคุยกับหลวงตาเรียบร้อยแล้ว อ่า พ่อไหวก็มา อ่าได้ขอโชคขอลาภนะครับเมื่อกี้อ่าพ่อจำเพิ่นมาเฮ็ดเอายกครับยกไอ้ ยก ปู่คำยาทรัพย์ขึ้นแท่นครับ ที่พ่อไหวไปถ่ายถ้ำนะครับขึ้นแท่นเพิ่นก็ได้ สองสี่กับสามหกด้วยครับเนาะ บัดนี้หลวงตาว่า เอ่อ ปู่คำยาทรัพย์นะเพิ่นมาบอกไว้ว่าสามหาครับนะสามหาของปู่คำยาทรัพย์ของ เพิ่นมาบอกไว้สามหานะครับเนาะก็ซึ่งเป็นเลขตัวเดียวกับพ่อไหวที่ไป เอาทุกที่ทุกที่ครับเป็นเลขตัวเดียวกัน ไปที่วัดภูทอท่องพ่อไหวก็ได้มา สองหา สองหกสามหานะครับ อยู่นี่ครับมีแค่นี้ครับเอาไว้ไปวัดภูทอท่องนะครับเนาะแล้วก็ทุกๆที่ก็คล้ายๆกันนะครับ บวงสรวงปู่ชีโตแม่ยักษ์นาคีครับพ่อไหวก็ได้ เลขมา สองสี่กับหาศูนย์สี่ครับ อยู่ที่บ้านหนองผู พ่อไหวมากมื้อนี้ มืออื่นนะครับเป็นกับเป็นมือมือเฮกันนะครับมืออื่นมือเฮกันนะครับมือเฮกันอ่ารู้รู้สึกว่าสิได้เฮอยู่หรอกครับบัดนี้ว่าพ่อไหวคิดว่า เป็นโชคลาภเขานะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ที่พ่อไหวมาอ่ามื้อนี้ก็ขอยุติคลิปไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับมื้ออื่นก็โชคลาภบังเกิดแก่แฟนเพจของพ่อไหวด้วยครับเด้อผู้ใดเข้ามาแอดมินของพ่อไหว อ่า ให้มีโชคมีลาภกันทุกคนครับถูกลอตเตอรี่กันเลยครับเด้อถูกหวยรวยเบอร์ครับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่หนึ่งกันทุกคนทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ